สวัสดีครับท่านผู้ชมแฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่และบ้านสวนสอนสมนึก ขณะนี้เราอยู่ที่ ชุมชนหนองบัวทอง บ่
แล้ว
ชุมชน ท่าแร่
อะไร
อยู่ที่ชุมชนท่าแร่นะครับ <laughs> มาดูนกเขา เซียนแดง เซียนแดงผู้ค้ำคลึอยู่กับการต่อ สมัย พ่อใหญ่ อย่างหนองน้ำคำ
ใจ
<laughs> โอ้พ่อเฒ่าใจ <laughs> มนุษย์นักต่อนกนะครับเซียนต่อนก เสียแดงท่าแร่นี่ก็โอ้ยบ่แม่นธรรมดา <laughs> ยืนค้ำแอวเฮ็ดเพ้อเว้ออยู่ล่ะพี่น้องเห็นบ่เนี่ย <laughs> เซียนเกากึกยิ้ม
เสียงน้อยกว่านกค่อยอีกเนาะนกเจ้า น้อยนะ
กะกลางน้อยเขายังว่าอยู่
บ่สำหรับค่อยถือว่าน้อยเลยแหละนี่
อ๋อ อันนี้
ฮัก ของค่อยมันยังอีก ของค่อยยังถือว่าเป็นอันเสียงน้อยตึ้งได้ค่อยบ่ได้ถือว่าเป็นกลางได้
บ่ข้อยว่าเสียงน้อยกลาง
ของเจ้านี่ฮะระดับอย่างน้อยสุดเลยแหละว่าตามตรง
มันมีกว่านี้อยู่ได้น้อยกว่านี้ครับ
นี่ฮะดิฮะดิ
ว่า ก็นกตัวน้อยกับตัวใหญ่เนาะอันหนึ่งรูปร่างใหญ่มันก็เสียงใหญ่แหน่จักหน่อย
บ่มันบ่ได้เกี่ยวกับนกมันเกี่ยวกับ
บ่ เดี๋ยวๆเอาใส่ไว้อย่าฟ้าวไปใส่
เดี๋ยวจดให้เบิ่งกันนะ
เดี๋ยว อยากเบิ่งตัวนี้ถ้าแม่นคักๆนี่น่ะ ใส่สิได้คู่ข้างอยู่สิได
เอาเจ้าบ่คือบ่ฟังจ้ะ
มันยังว่านี่บ่ค่อยกำลังเบิ่งอยู่นี่ฮะ อยากฟังนี่ล่ะเบ้อ มันคือมีน้อยแท้
มีสอง
โอ
แต่ว่าลางเทื่อมันสิออกฮอด4ฮอด5แต่สองฮะมันมีประจำหั่นนะ
้ย
แต่ว่า4 5นี่ฮะ
เอาเบิ่งดู
เทื่อมีเทื่อบ่มีหั่นนะ
เอาเบิ่งดูเอาเบิ่งดู โอ้ย เอาตื่นจังวะ
อยากตื่นคนนี่ล่ะ
คันมันได้เอาแล้วเอาเท่านี้ย้านแต่มันเอาแต่โดนแล้ว ถ้ามันได้เอาได้เอาอันนี้ก็เบิ่งดูเพิ่งลงรถใหม่ๆเนาะมันก็ดีมันก็ยังเอาปกตินี่หวาย ย่างเข้าหาอยู่เรือนมันยังคู่ใส่
แสดงก็หลายปีแล้วมันบ่
ฮะ2ประมาณ2
ประมาณสอง
ประมาณ2ปีกว่าๆ
เจ้ามาน้ำเขามันเป็นตรงไหนบ่
บ่ใหม่เดะเขาก็เอาไปต่อไปหยังมาเรียบร้อยอยู่
ฮะ
เขาเอาไปต่อมาเรียบร้อยอยู่คือกันแต่ว่าต่อก็ได้บ่ได้แน่นะ มาอยู่นำข้อยข้อยก็เลี้ยงดีได้ บ่คือเขา มาเห็นเขามาเบิ่งอีกเขาก็อยากได้ล่ะบาดจะได้คืนล่ะบาด ข้อยก็เลยว่าโอ้ว่ะนกตัวนี้ว่ะ
เป็น2 ปี
ประมาณ2ปี
บ่จะขาอะไรมันคือเข้าพะเนียดอะไรบ่
เจ้าก็ลองเบิ่งบ่เชื่อข้อย <laughs>
เขาเคย
แต่เก้าหางมันกุ้นเลยแหละ
โอ้
เออมาตอนนั้นมันอยู่นำเขา
ตอนเอามาน้ำเขาหาเขาเคยต่อ
เขาเคยต่อมาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วบ่ต้องห่วงดอกเออ เออเออเออ สาม สี่
สี่ห้าเทื่อหมดแล้ว
เออประมาณสี่ห้าเทื่อ
แล้วเทื่อมันหักซองนี่ประจำ
เออ มันหลายตัวนกคู่ข้างอยู่เฮือนเขาว่า ที่แรกเขาว่าคู่อ่างตลอดคู่อ่างตลอดใครก็ไปพอไปเอามามีแต่คู่ข้างแบบนี้แหละ
ของเจ้าโอ้ให้เสียงน้อยก็เต็กเนาะ
ฮะ อยากได้เสียงใหญ่บ่ มันมาอยู่นำข้อยเนี่ยบ่ข้อยบ่อยากอันนั้นน่ะช่วงหลังเขาเอาไปไม่ขอดูข้อยบ่อยากให้เขาเอาไปเท่าใดเพราะว่ามันเป็นช่วง ข้อยอยากฟังเสียงมันอยากเบิ่งมันต่อ้สู้กับหมู่เขา
โอ
เขามายืมไปเรื่อยอยู่
เดี๋ยว
เขาสิเอานกมาให้
ให้ฟังมันเฮียบมึงดู
เออ เอาไปตัวอื่นก็ได้บาดนี้ อัน อัน ข้อยอยากให้นั่นเขาก็ อยากได้นกลูกนำเขามันก็บ่มีนกคักๆที่พอได้อะนะเลยบ่อยากให้อีก <laughs> ที่เขาต่อได้ฮะ โอ้ กับตัวใดนี่
ตัวนี้เสียงน้อยๆสุดเลยแหละ
เออลองใส่กันเบิ่งดูมันสิเอาอยู่บ่ โอ้น้อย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 อันนี้
พังเลย
น้อยอันนี้มันยังนกน้อย นกยังน้อยบ่
บ่นกต่อได้นี่ ผมขายเข้าไป700ปีกายพอดีเสียงมันจะแตกเข้าใจบ่
นั่น อืม
ธรรมดาเสียงมันทอดอยู่กับนกเจ้านี่แหละ
อืมตัวนี้ยังทุ่มกว่า
เออมันก็ดัง
เออมันทุ่มกว่าเพราะว่ามันเคย
ตัวนี้มันเสียงมันจะแตกแล้ว
มันน้อย เออเสียงน้อยๆมัน คือนกลูกนี่คือนก
บ่ได้นกลูกแล้วมัน
บ่ มันน่ะเป็นอันนั้น
เสียงตะกี้มันเสียงมันบ่ได้แตกเข้าใจบ่อันนี้มันเสียงแตกแล้ว
อืม เจ้าเขียนเบอร์มาเขียนเบอร์โทรศัพท์ใส่อันนั้นมาคือสิบอกเอาบ่ คันเขา คันเขาอยาก คันเจ้าสิแบ่งให้คนสิขายให้คนเจ้าให้เขาติดต่อเข้ามาหาเจ้าโลดล่ะ
เดี๋ยวเพาะ
อืม
อันนั้นกันมาก็ได้
ตัวใด
เดี๋ยวฟังเสียงมันจังน้อย
อ๋อ
อันนี้โตมื้อเช้านี่เอาไปแอบหาได้ตัวนึงแหละ
เบอร์ เดี๋ยวเว้าเบอร์เว้าเบอร์ใครสนใจเว้าเลย
ฮะ
ใครสนใจ
บ่ว้าวแหละ
บ่แล้วใครอยากได้สนใจก็มีแบ่งก็สิแบ่งขายให้ว่านี่คันส้นใจก็โทรเบอร์นี้
โอ โอ้
บอกเลย
082
เว้าแฮงๆ
082 138 6991
เอาอีก
082 138 6991
ท่านดูคลิปเอาแล้วท่านก็จะจำเอากันแล้วกันนะครับ ไม่ได้เขียนลงตรงนี้สนใจนี่เซียนคำวอดเด้ ท่านผู้ชม เซียนแดงเพื่อนเล่นมาโอ้ยจนอายุไขเท่านี้แล้วอ่ะท่าน <laughs> ใครสนใจนกเขาต่างๆนะครับ
อันนี้ เดี๋ยวไปแอบไปลองมื้อเช้านี่
นี่บ่
ได้ตัวหนึงพอดีไปเอาเอาออกไปวันอังคาร
ตัวนี้นี่บ่
เอาไปแอบ
ครับ ใครสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับ เพิ่นมีนกหลายตัวเพิ่นเป็นเซียนต่อ มาฝึก ต่อหลายตัวแล้วว่าซั่น ตามที่เบอร์โทรศัพท์เพิ่นขึ้นให้นี่แหละท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เอาเท่านี้ก่อนกันแล้วกันเด้อขอบคุณที่ร่วมกันติดตามรับชมตลอดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ